สวัสดีครับวันนี้ฮะโอ้โหกับเทพอนูบิสครับโอ้โห เจาะลึกแห่งพีระมิดเข้าไปดูเทพเจ้าอนูบิสครับเกมนี้มีฟีเจอร์สำหรับซื้อฟรีสปินก็ด้วยนะวันนี้ ได้ครับทุน หนึ่งพันบาท เช่นเดียวโอ้โหมาแล้วกุญแจพีระมิดครับ กับเทพมัมมี่ครับเทพอานูบิสมาไงครับโอ้โหตัวคูณเยอะมากเลยครับตายสิบเอ็ดเลยทีเดียว โอ้โห เกมนี้ตัวคูณเยอะจริงๆครับท่านโอ้โห ว่าไงครับพี่ๆครับตัวคูณเยอะขนาดนี้ขนาดเล่นแค่เบ็ดน้อยๆแค่เบ็ดหกบาทเท่านั้นนะฮะ มาแล้วครับไหลมาครับ ให้กุญแจเปิดมาแล้วคูณยี่สิบ กับพริบว่าไงคูณสามคูณห้า ยี่สิบแปดมาไงครับโอ้โห รับเงินรางวัลแบบ super mega เลยทีเดียวพันสี่ นี่ชาวช้าอยู่แล้วครับเล่นเล่น เบ็ดสูงกันเลยทันทีครับยี่สิบขึ้นมา ปั่นไปแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง น่าตื่นเต้นและสนุกแค่ไหนครับเกมนี้ เอาไว้ครับ เอาไว้กุญแจ สามดอก โอ้เพิ่มเบ็ดขึ้นมายังไม่มีวี่แววเอามาแล้วครับ มาแล้วเทพเจ้าอนุมิสมาแล้วครับโอ้โหกับ scatter สามตัวแบบนี้ฮะ คูณหก แต่ว่ายังมี scatter มาโอ้โหสิบห้า free spin ครับ สวยงามเลยทีเดียวมาแล้วเทพอนุมิส ตาช่างแตกไปแล้วครับตาช่าง ได้มาคูณห้า และยังไปต่อ โอ้น่าตื่นเต้นจริงๆครับสำหรับเกมนี้ โอ้ยสิบสี่ spin มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ free spin ที่นี้ เอาเทพอนุมิสมาแล้วครับตาม อีกช่องเดียวเท่านั้นช่องแรกโอ้ยคูณสิบ คูณสิบสามสิบหกสิบเก้า บิ๊กวิง เงินรางวัลไม่เก้าวิน นี่กุญแจสำคัญนะ สำหรับการล่ารางวัลโบนัสครั้งนี้นี่เทพเจ้าอนุมิสเรายังไม่แตกเลยนะเนี่ย รอไปก่อนครับ กุญแจมาแล้วครับดอกนี้ เอาช็อตนี้คูณสิบมาแล้วไม่ ไม่แตกแล้วครับโอ้คูณยี่สิบมา รอเทพอนุมิตเข้ามาก่อนนะครับ จากนั้นก็ฟรีสปินสิบห้าครั้งรับเงินรางวัลรวมไปทั้งสิ้น สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ครับอืมเรามันแตกเยอะเท่าไหร่ครับ นี้ต้องเพิ่มเบ็ดขึ้นไปเลยครับ เบ็ดสูงๆขึ้นไปอีกครับนี่เทพอนุมิตมาแล้วแตกมาเลยครับคูณสิบครับดอกนี้ มาแล้วสี่พันหกโอ้โห โหดจริงครับโอ้หมื่นแตกไปแล้วครับ นี่เลยครับสุดโหดจริงๆกับเทพเจ้าใน อารยธรรมอียิปต์นะครับนี่โอ้โหมาแล้วตาช่างมาอนุมิตมา สามตัวสี่ตัวเจ็ดแปด เล่นได้เลย สองพันไปแล้วนะ ยังไม่มีว่าจะจบครับโอ้ไหลเรื่อยๆครับผม สี่พันห้าครับอืมธรรมดาเช่นเคยครับ โอเคไปแล้วขึ้นเอาอานุมิสมาแล้วสองตัวโอ้โหสวยงามเลยครับ อยู่ในช่องคูณสามเท่านั้น ห้าร้อยกว่าบาทครับดอกนี้ไม่เยอะอะไร มาแล้วลุ้น scatter ตัวที่สามโอ้โหผ่านหน้าผ่านตาไปเมื่อกี้เลยครับผม ไม่เป็นไรยังมีช็อตลุ้นต่ออีกสามช่อง นี่อืมไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โหตาช่างครับเต็มจอ เต็มทุกช่องเลยเมื่อกี้ครับอืมอนุมิสมาได้คูณแปด ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมครับโอ้โหเก้าพันหกแตกเข้าไปแล้วครับเทพอนุมิสครับในค่าย พี จี ครับกดเข้าไปเล่นได้ครับแต่โคตรปัง